กำลังดีอ่ะ กำลังดีอยู่นะครับ ลองมาดูเครื่องเกียร์ท้ายดีนะผมว่าเครื่องเกียร์ท้ายดี วันนี้ผมมี FORD 68 มานำเสนอ FORD 68 ตัวเต็มเลยนะคันนี้เป็นรถดันดินมาจากภาคใต้ค่าขนส่งแพงหน่อย เอาไป179,000ราคาเท่ากัน179,000ใบดันหน้า TT First ผานหลังเนี่ยไม่ได้ใช้ ผานหลังนี่เสมือนของแถมเลย ขี้เลหน่อยนะครับเขาไว้ใส่ไว้ถ่วงตอนดันดิน เริ่มเลยยางนี่ครับกระทะ4จับ 18.4 30 แบตเตอรี่ไม่มีมาผมใส่ไปให้แล้วรถไม่ได้ล้างนะครับเพิ่งมาเลยเนี่ย ก็จะมีซึมๆบ้าง นิดหน่อยนะครับพวกตรงนี้แห้งดีมีเทอร์โบมาด้วย ปั๊มเนี่ยที่ซึมเนี่ยซึมตรงนี้ เปลี่ยนแหวนจบเปลี่ยนแหวนที่ เปลี่ยนแหวนใส่ซีลใส่ลูกยางก็จบละ ด้านหน้านี่ ดีเลย TT First ขึ้นไวลงไว ยางหลังดีนะครับยางหลังดี ยางหน้าใส่น่าจะ825 16ดูก่อน บิดใส่บิดตูมมานะบิดตูม825 16กองใหญ่ อันนี้ต่อเกจแรงดันน้ำมันขึ้น เป็นรถใช้ดันดินนะครับ นี่เลย ฝาเกียร์ก็มี ซึมนิดๆเปิดออกประเก็นอัดจบ ด้านแขนมีซึมนะ ตัวนี้ ทักข้าง คานเคิร์นสวยนะครับ คานหน้านี่ ไม่เชื่อม ยางหลังก็สภาพดีอยู่นะเป็นโอตานิ F39 แต่จะลายๆหน่อยเพราะเป็นใช้ดันดินนะครับหลักๆเลยคืองานดันดินไม่ใช่งานไถ ด้านท้ายมีหูลากเทเลอร์ให้แห้งดี นะครับฝั่งนี้ซ้ายขวา เห็นไหม ซีลล้อแห้งดี นะแห้ง เดี๋ยวลองดันดูเบาะใหม่เลยนะ เบาะสภาพใหม่ๆเลย ลองสตาร์ทแล้วก็เดี๋ยวดันโชว์ดันจากนู่นมานี่ดีกว่าหรือว่าไง สตาร์ทเลย ยกขึ้นลงหน่อย ใบดันโคตรไวอ่ะ ใบดันทีดีเฟิร์สขึ้นชื่อเรื่องความไวอยู่แล้ว ผมให้แบตใหม่นะครับ 179,000อ่ะเดี๋ยวลองดันดินโชว์ ก่อนล้างนะครับรถเพิ่งเข้ามา ฟังเสียงดิ หอนอย่างดีอ่ะ ใครหารถไปใช้งานนะครับ68 179,000เล้าๆเหมือนเดิม แหม่เทอร์โบเสียงข้างๆเลย กำลังดีอ่ะ กำลังดีอยู่นะครับ ลองมาดูเครื่องเกียร์ท้ายดีนะผมว่าเครื่องเกียร์ท้ายดี กำลังดีนะ มีเทอร์โบแล้วแรงอ่ะ คนละเรื่องกับรถไม่มีเทอร์โบเลย อ่ะเอาอีกใบนะ ฟังเสียงดิ เสียงแสบหูจัดอะ เกียร์สองใช่ไหมโอ้ นี่คนขับบอกเกียร์สองนะครับ กำลังดีมาลองดูได้ FORD 68 โอ้เต็มใบดันอะ แรงนะ แรงอะ ใบดันขึ้นลงไวนะครับใบดัน TD First แม่เสียงดีซะด้วย
แรงๆอ่ะเจ๊บอก
ลองเกียร์หนึ่งหน่อยขอลองเกียร์หนึ่ง อันนี้เดี๋ยวลองเกียร์หนึ่งนะเมื่อกี้เกียร์สอง อ่ะลองดูอันนี้เป็นเกียร์หนึ่งละ ไงเทอร์โบค้างๆเลย อ่ะมาอันนี้ไม่รู้เกียร์อะไร โอ้ดูดิ ไม่ต้องเร่งเยอะเลยอะ แหม เสียงเร้าใจนะครับเสียงเร้าใจ นี่ ลองรอบเบาๆอันนี้บูทยังไม่ติดเพราะติดบูทแล้วแรง เสียงดียังไงลองมาดูมาขับกันได้นะครับสำหรับ 68 เทอร์โบ หอนดีจังเลย เสียงคลางดีจังเลย อ่ะลองอีกสักใบหนึ่ง ครับดูเพลินเลยนะ รถมันแรงอะ นี่ติดบูทแล้วติดบูทแล้ว ดันกลับบ้าง ดันกลับมา จับคู่กับใบดันดีดีเฟิร์สนะครับโอ้โหอย่างคล่อง เดี๋ยวลองดันกลับมาสักใบดันสองใบดันผมก็จะพอละ กลับรถก่อนกลับรถ ใครท่านใดที่สนใจนะครับร้านเราตั้งอยู่ตำบลลำนารายอำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีเบอร์โทรศัพท์ 082 238 8443 นะครับ 082 238 8443 นุรถไถมือสองครับ มาดูมาทดลองขับได้นะครับ ขายตามสภาพนะครับเป็นรถไถ FORD 68 FORD 5,000นะครับ FORD 5,000 68มา โหแล้วไม่มีฟรีทิ้งด้วยดอกยางเขาเยอะอ่ะ ดูดิ เซตมาไว้สำหรับดันดินโดยเฉพาะเลยเนี่ย โอ้โห แรงดีนะครับกำลังดีเลย อยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ เอานี้หลบก่อน ไม่รู้น้ำมันมีหรือเปล่านะครับรถไถ เอาลงจากรถมาก็มาลองเลย ลองมาดูได้นะครับ หลักๆเลยเขาไว้ใช้ดันดินอย่างเดียวนะครับ ดูจากผานแล้ว ผานนี่ เรียกว่าผานไม่ได้แล้วเนี่ย เหลือแค่ใบผานแล้วล่ะ อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ 179,000 บาท รับชมกันเพลินๆได้นะครับ ตัดปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ ออกไปได้เลย ลองกันให้ดูขนาดนี้ละ รถเขาใช้งานอยู่ปกตินะครับ มุมนี้ แหมเหยียบแล้วมันเท้านะครับ มันตีนเลย เกียร์ท้ายก็ไม่มีเสียงครับ นิ่มเงียบดี เดี๋ยวลองมายืนฝั่งนี้บ้างดีกว่า เสียงโบน่ารักจัด เป็นโบเล็กนะครับ ตัวนี้ติดบูทไว น่าจะ AR42 ยังไม่ได้ดูเลย อ่ะมุมนู้นน่ะ มุมนู้นน่ะ เอาดินกลับมาได้ มุมนู้นน่ะ ก็จะพอแล้วนะครับ เดี๋ยวดันดินกลับมาก่อน มา คัน77คันที่แล้วนะครับก็ลงมา2 ชั่วโมงก็คนมาดูก็ปิดไปเลย คันนี้ก็อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับรถ ดูดิดันเต็มใบดันนะฮะ เสียงห้าวซะด้วย เอา ดันออกกลับมา แหม ดีนะครับลองมาดูกันได้นะครับที่ร้านนุรถไถมือสองนะครับพิมพ์ค้นหาเจอเลย อ่ะ น่าจะพอได้แล้วนะครับเพราะว่าลองมาขนาดนี้แล้ว นานเลย อ่ะพอละกลับ <laughs> เดี๋ยวไปสอบถามคนขับดู เป็นยังไง อ่ะเข้าจอดเข้าจอด ไม่มีที่จอดแล้วด้านหน้ากลัวเกะกะ เอ้ยใบดันโคตรไวอ่ะยกขึ้นวางลงใหม่ดิ ดูใบดันนะวาง นี่เวลาดับเครื่องนะ การเตะมันไม่มีมา เป็นไงกำลัง
แรงดีมาก เกียร์สองไหลๆอ่ะไม่ต้องคิดอะไรมาก
เหมือนมันเซ็ตมาไว้สำหรับดันดินอะ แรงดี
พูดเกียร์สองยกหน้าไปเลยอ่ะ
เทอร์โบ น่าจะ AR42 กาเลต AR42
ไม่หนวกหูดิ
โหแต่ มันโคตรหนกหู อ่ะ
แรงแรงจัด
โอเค ฝากไว้ด้วย179,000มาลองขับได้ แรงแรงแรงเหลือ โอเคครับนุรถไถมือสองฝากไว้ด้วย